สาย BMW เขารู้กัน ปีใหม่ไมล์น้อยขับสนุก Option เต็ม ราคาเบาๆ ต้องคันนี้ครับ BMW Series 220 i M Sport สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราอยู่กับรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะครับเป็นแบรนด์ BMW ซึ่งคันนี้นะครับมีจุดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือในเรื่องของราคานั่นเอง ราคาของรถคันนี้นะครับประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยถึง 1 ล้านบาทเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นปีใหม่ไมล์น้อยด้วยปี 2021 ไมล์เพียงแค่ 35,000 โล นั่นก็คือ BMW Series 220 i M Sport คันนี้นี่เองครับคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนนะครับสภาพสวยใหม่นะครับรุ่น top Option เต็ม ราคาแบบนี้ถือว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงมากๆเลยนะครับสนใจรถคันนี้ไปดูรีวิวกันต่อเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับนี่คือ BMW Series 220i M Sport ปี 2021 คันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 35,000 โลเท่านั้น และก็สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะ เจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนนะครับ service ศูนย์ทุกระยะนะครับอุปกรณ์ครบนะใครที่ต้องการใช้งานนะครับคันนี้รุ่น top Option เต็ม สีเทาแบบนี้ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยชำรุดเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับเป็นสีเทาแบบ metallic ด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับโลโก้ BMW ก็ไม่มีริ้วรอยนะครับสภาพสวยใหม่นะครับกระจังหน้านะครับก็เป็นกระจังหน้าแบบ bi-color แล้วนะครับก็เป็นสี two-tone นะโครเมียมปัดเงาดำนะครับแล้วก็ครอบด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะครับกันชนด้านหน้ากันชนด้านท้ายเป็นชุดแต่งแบบ M Aero Pass เป็นรุ่นท็อปนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นสีดำเงานะครับซึ่งให้ความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะไฟหน้าของเขานะครับเป็น BMW LED นะครับมีในส่วนของ Daytime Running Light ให้ใช้งานด้วย แล้วก็ไฟตัดหมอกที่เป็น LED เช่นนี้นะครับซึ่งด้านหน้านะครับสภาพสวยแบบนี้ไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดเลยนะเรามาดูที่สภาพห้องเครื่องของรถคันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะครับคันนี้นะครับสีแต้มต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็น็อตฝากระโปรงเดิมนะแล้วก็สภาพสวยๆแบบนี้ถือว่าน่าใช้งานมากๆครับสำหรับ BMW Series 2 คันนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาก็จัดว่าขับสนุกแต่ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรนะ 192 แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติที่เป็น Dual Clutch 7 สปีดนะครับแล้วก็อัตราการเร่ง0ถึง100 ใช้เวลาแค่ 7.1 วินาทีเท่านั้น นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของ top speed ของเขานะสามารถขับด้วยความเร็วสูงได้ถึง 238 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับคันนี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะใครต้องการใช้รถแบบปีใหม่ไมล์น้อยแล้วก็เป็นรถสปอร์ตของ BM คันนี้นะครับจัดว่าเป็นทรง Gran Coupe ด้วยน่าใช้งานมากครับและนี่ก็คือสภาพล้อแม็กของรถคันนี้นะครับล้อแม็กเป็น 5 ก้านคู่ bi-color นะครับสี two-tone ก็คือสีโครเมียมปัดเทาเข้มนะแล้วก็เป็นแบบแม็ก M Sport นะครับคันนี้นะครับยางเป็นขอบ 18 นิ้วซีรีส์ยางของเขาเป็น 225/40 นะครับ R18 แล้วก็เป็นยาง Run Flat นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับยางเป็นปี 2024 สามารถขับแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการใช้รถแบบ BMW เป็นคันแรกในชีวิตนะครับผมก็แนะนำคันนี้นะเรียกได้ว่าตอบโจทย์ขับสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมัน สภาพสวยใหม่ปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะครับเจ้าของลำดับเดียวนะคันนี้นะครับเป็นรถทรงแบบ Gran Coupe 4 ประตูนะครับแล้วก็ Option รุ่น top Option เต็มมีในส่วนของ sunroof Option การตกแต่งต่างๆนะครับคันนี้ก็จะเป็นกระจกแบบ frameless นะฮะแล้วก็มีวัสดุสีดำเงามือจับประตูสีเดียวกับตัวรถมีระบบ Keyless Go หรือว่า Comfort Access นะครับก็อันนี้ใช้งานสะดวกนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะใครนะครับที่สนใจรถ BMW เป็นคันแรกผมแนะนำเลยนะเพราะว่าคันนี้น่าใช้งานครับแล้วก็คล่องตัวสามารถขับในเมืองก็ได้ขับนอกเมืองก็สบายครับเรามาชมต่อที่ด้านท้ายของตัวรถซีรีส์2คันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นทรง Gran Coupe ดูสปอร์ตดูน่าใช้งานเลยนะครับ BMW Series 220i คันนี้เป็น M Sport นะครับกันชนด้านท้ายก็จะเป็นกันชนแบบปลายท่อคู่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมีกล้องมองหลังให้ใช้งานนะครับการตกแต่งต่างๆนะครับใช้วัสดุที่เป็นสีดำเงาแบบ piano black แล้วก็มีโลโก้ BMW ฝากระโปรงด้านท้ายนะครับมีความเชิดนิดนึงนะครับทำให้ดูสวยโดยที่ไม่ต้องติดสปอยเลอร์เลยนะครับแล้วก็ไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับซึ่งเป็นแบบใหม่แล้วส่องสว่างได้ไกลแล้วก็มีความสวยงามนะครับเจ้าของเดิมนะครับของรถคันนี้นะครับมีการทำ glass coating มาด้วยเพราะฉะนั้นสีของรถคันนี้นะครับมีความสวยฉ่ำแล้วก็คันนี้นะครับด้านท้ายมีในส่วนของ Option ที่เป็นระบบ Kick Sensor นะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความสะดวกความสบายในการใช้งานครับและนี่ก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับก็ใหญ่พอสมควรเลยนะสามารถจุของได้ถึงประมาณสัก 450 ลิตรนะครับแล้วก็ด้านท้ายสภาพสวยใหม่ sealer เดิมเม็ดอาร์ตอุเรงตัวสวยไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าซ่อมสีมาก่อนนะครับภายในรถคันนี้นะครับสภาพนี่คือบอกได้เลยว่าสวยใหม่มากๆนะครับนี่คือซีรีส์2 M Sport ปี 2021 เลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 35,000 โลเท่านั้นนะเจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนนะครับแล้วก็สภาพแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานนะครับเพราะว่าประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงถึง 1 ล้านบาทเลยนะภายในก็จะใช้เป็นแบบเบาะหนังสีแดงนะครับเป็นแบบสปอร์ตเลยนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของวัสดุที่เป็นพรีเมียมนะครับแล้วก็นั่งสบายนะครับอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น scuff plate นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลด้านหน้า หรือว่าจะเป็นเบาะนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ 100% พร้อมใช้งานนะหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ขนาด 12.3 นิ้วเป็นแบบ full size เลย ซึ่งเป็นหน้าจอแบบ touch screen ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับยังไม่ได้แกะสติกเกอร์กันรอยออกเลยนะครับที่สำคัญนะครับในเรื่องของ Option ที่ผมชอบนะครับก็จะมี sunroof option นั่นเองนะครับคันนี้ก็จะเป็น panoramic sunroof นะฮะแล้วก็ในส่วนของแอร์ปรับอากาศนะครับก็เป็นแบบ dual zone แยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะคันนี้นะครับ Option เต็มแบบนี้นะครับราคานี้ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานครับหน้าจอของ BMW คันนี้นะครับเป็นหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่แล้วก็สภาพสวยใหม่สติ๊กเกอร์กันรอยเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะครับคันนี้ก็ใหม่จริงๆนะครับนอกจากนั้นนะครับฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังนะครับคันนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ใช้งานด้วย แล้วก็มีในส่วนของลายนะครับสามารถดูได้จากตรงนี้เลย แล้วก็ปรับในส่วนของมุมกล้องได้ด้วยนะนอกจากนั้นนะครับคุณสามารถที่จะใช้ระบบนำทางได้คันนี้นะครับมีระบบนำทาง navigation นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นภาษาไทยแล้ว แล้วก็สามารถซูมได้ไกลถึง 3,000 กิโลเมตรเลย นะเรียกได้ว่าไปนอกโลกก็ยังได้เลยครับ รถประวัติสวยคันนี้นะครับเรียกได้ว่ามีการ service ศูนย์ทุกระยะด้วยนะครับสามารถดูได้จากแดชบอร์ดหรือว่าหน้าจอตรงกลางตรงนี้เลยนะเรียกได้ว่ามีการเช็คทุกระยะเลยนะครับหากใครนะครับต้องการรถบ้านแท้ service ศูนย์ทุกระยะอุปกรณ์ครบคันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับสำหรับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย M Sport 3 ก้านนะครับแล้วก็หุ้มหนังแบบนี้เลยมี multifunction แล้วก็ปุ่มควบคุมในส่วนของมอนิเตอร์หลังพวงมาลัยหรือว่าเรือนไมล์นั่นเองนะสภาพสวยใหม่แบบนี้นะครับถือว่าเป็นสภาพที่น่าใช้งานนะครับคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าคันนี้นะไม่มีริ้วรอยเลยสำหรับพวงมาลัยซีรีส์2รุ่นท็อปคันนี้นะครับก็จะมี sunroof option มาให้ใช้งานเป็นแบบ One Touch นะฮะก็คือแตะครั้งเดียวเนี่ยสามารถเปิดได้เลยนะเป็นแบบ Panoramic Sunroof นะฮะซึ่งเป็นซันรูฟบานใหญ่ใช้งานง่ายครับสำหรับห้องโดยสารตอนหลังของ BMW Series 2 คันนี้นะครับก็เป็นรุ่นท็อปนะฮะภายในก็จะใช้เป็นเบาะหนังสีแดงทั้งคันพนักพิงนะครับด้านหลังนะครับเขาจะมีที่เท้าแขนตรงกลางสามารถดึงลงมานะครับใช้เท้าแขนได้แล้วก็มีช่องวางแก้วกาแฟนะครับถึง 2 ช่องด้วยกันนะพาชมเรียบร้อยทั้งคันแล้วนะครับสำหรับรถ BMW Series 2 คันนี้นะครับถือว่าราคาเนี่ยเป็นจุดเด่นเลยนะครับแล้วก็สภาพสวยใหม่ นี่คือ BMW Series 220i M Sport ปี 2021 เลขไมล์เพียงแค่ 35,000 โลเท่านั้น ตอนเปิดตัวนะครับเคยขายอยู่ประมาณ2 4 0 0 0 0 2 5 0 0 0 0นะครับแต่วันนี้ONE2AUTO ประหยัดได้ถึง 1 ล้านบาทเลยนะครับและคันนี้นะครับใครสนใจห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเราขอเสนอขายเพียงแค่ 1,199,000 บาทเท่านั้นใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้แบบฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 18,000 บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของได้แล้วครับสนใจรถคันนี้นะครับต้องการเป็นเจ้าของนะครับก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ONE2AUTO ได้ที่เบอร์โทรนี้ครับ0616745885 แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนนะครับช่องทางอื่นๆนะครับก็ยังมีในส่วนของ Facebook TikTok YouTube แล้วก็เว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์ www.one2auto.com ตรงนี้พิมพ์และคลิกเข้ามาได้เลยนะข้อมูลครบถ้วนสามารถดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถของONE2AUTO ทุกคันครับรถบ้านแท้100%ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอนและที่สำคัญไปกว่านั้นครับเรามี warranty ให้ถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยอยู่ที่ไหนนะครับก็เป็นลูกค้าของONE2AUTO ได้เพราะONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค